ค่ะในส่วนของโปรแกรม iPlay จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นค่ะ มีให้เลือกนอกภาษาไทย ไฟล์ที่ต้องการติดตั้ง หมายถึงว่าต้องการเอาไปเก็บไว้ที่ไหน นะคะ จ้ะ2 คะแนนมาเดี๋ยวบอกให้